ร้านจัดโฮนะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนใช้ CMD ตัวใหม่นะครับ ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ เวอร์เอกนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จะมี สอง โหมดให้เลือกใช้นะครับ โหมดที่ หนึ่ง เป็นโหมด speed นะครับ ช่วยทำให้ภาพในเกมเราตรงขึ้นนะครับ ส่วนโหมดที่สองครับเป็นโหมด drop speed นะครับ ช่วยทำให้หัวแข็งแล้วก็ตัวลำขึ้นนะครับ แต่เน็ตจะไม่ ping นะครับ สามารถกดใช้ได้เลยครับ รันเสร็จสามารถรีคอมเพื่อให้ค่าติดยาวได้เลยนะครับ นี่ครับ สามารถเล่นได้เลยครับ แล้วก็ใครที่จะปิดหน้าตาโปรแกรมนะครับ กด END ที่คีย์บอร์ดได้เลยครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะหายไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็รู้ไว้ว่าเพราะว่าปากมึงเองเป็นแสนเป็นในทุกครั้งกูว่ากูบอกมึงแล้วได้เวก็ยังเป็นไอเด็กคนเดิมพร้อมกับลูกก้าวในกางเกงจบเขาบอกว่ากูขาลงแต่กูตื่นมาพร้อมกับสิบ missed call สายลูกค้าห้าสายสาวต้องติดอีกสามคนเพื่อนกูโดนมอลลี่จนล็อกจออีโก้กูเยอะมันยากจะวางตอนที่เงินวางบนชั้นพวกมึงบอกว่าพร้อมจะร้ายเสียงกูดังลั่นพวกมึงหลบพวกมึงหายเอาเรื่องพวกกูไปพูดเรื่องของแกก็เอาไปขายจะเอาอะไรกูให้มึงเลือกลูกแต่ four four หรือ four five โดนจับกันกี่รอบพวกกูไม่เข็ดอยู่ดี แฟนมึงรู้ว่ากูมีแฟนแต่เธอก็เย็ดอยู่ดี เธอก็ขึ้นให้กูจนเสร็จอยู่ดี เธอก็เอาผ้ามาเช็ดอยู่ดี พวกมึงพูดกับกูดีๆ อย่าให้ต่อสายต้องหาพี่ซีอย่าให้กู on the way ไปเอา เอ เค กับพี่กูถึงที่เพชรบุรีเอ้ย yeah yeah ชีวิตไม่ยากแค่มีเงินมันก็ง่าย ชีวิตไม่ยากแค่มีเงินมันก็สบาย ส่งสาวไปล่อถ้ามึงดูไม่ออกมึงก็ควาย ส่งสาวไปล่อถ้ามึงดูไม่ออกมึงก็ตาย การทำให้กูออกไปสปินแบบไม่บอกใครด้วยซ้ำกูแค้นพวกแม่งจริงๆกูยอมรับกูเจ็บช้ำแต่มึงทำได้แค่ใครตัวตลกอย่าให้กูย้ำแค่รอดูตอนสุดท้ายใครจะตายใครจะค้ำระหว่างกูอัดเพลงนี้เงินกูแม่งก็เข้าอีก เพื่อนแม่งก็ชวนเมาอีกแฟนมึงก็บอกว่าเหงาอีกลูกค้าแม่งก็จะเอาอีกกูบอกกับเพื่อนให้เบาบีคำพูดกูเปลี่ยนชะตาชีวิตมึงได้ยิ่งกว่าท่านเปาอีก อย่าได้พวกกูซีตอนตื่นทำมึงแห้งกว่าเหล้าอีกเธอทักมาในไลน์ดูชื่อถ้ากูเย็ดแล้วกูเบาดี studio session คนโคตรเยอะเมียออฟดันอยากเข้าอีกตอนพวกเธอมันโดนเดี๋ยวเธอก็เสียเวลาไปเฝ้าอีกอาไว้ไม่เจวันประเด็นการมา